สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการทำ ฐานยึดโมเดลนะครับ ก็ จะ อุปกรณ์หลักๆที่มีใช้นะครับ ก็จะมีไม้ ที่เป็นตัวฐาน ก็อันนี้ผมซื้อเขียงมาทำคือจริงๆถ้าเกิดหาซื้อไม้ แผ่นทั่วๆไปก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะมีเกลียวตลอด ซื้อตามร้าน ทำพวกประตูอลูมิเนียมอะไรเงี้ยครับ น่าจะมีหรือไม่ก็สั่งตามเน็ตนะฮะ ขนาดที่ผม เอามาใช้เนี่ยในสเกล1:6ที่แบบเอาเหมาะสำหรับ การปั้น1:6อะก็จะมี เส้นนี้คือขนาด2หุน แล้วก็ตัวน็อตตัวเมีย แล้วก็ อันนี้จะเป็น3หุนครับ ถ้า1:6เนี่ย ฐานสำหรับยึด1:6เนี่ยจะใช้2ตัวนี้ก็คือ2หุนกับ3หุน แต่ถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ผมแนะนำว่า ตัวเกลียวน่าจะประมาณ4กับ 4กับ3ครับ น่าจะโอเค ส่วน5เนี่ยน่าจะใหญ่ไป อันนี้ผมซื้อพอดีซื้อมาเผื่อเอามาดูเฉยๆแล้วก็ จะมีเหล็กฉาก แบบนี้ มีรู2ด้าน ซื้อที่โฮมโปรนะครับ ซื้อเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า เพราะว่า เหล็กมันค่อนข้างหนาแล้วก็แข็งแรงกว่า ถ้าเป็นเหล็กฉากที่เป็นสีออก ทองเหลืองมันจะอ่อนกว่านี้ครับ เวลา รับน้ำหนักมันจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็จะมี ตัว เขาเรียกว่าอะไรปีกผีเสื้อ ตัวเมีย ขนาดที่ใส่กับ ตัวเหล็ก3หุ่นได้ ไอเกลียวตลอด3หุ่นได้แต่จริงๆตัวนี้ไม่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับใช้เป็นน็อตตัวเมีย แทนก็ได้ แล้วก็จะมี น็อต ตัวผู้กับน็อตตัวเมียที่ สามารถเข้ารูนี้ได้ครับ ก็ไปลองหาดู ขนาดผมก็อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะมั่วๆมาเหมือนกัน แล้วก็แหวน ที่สำหรับใส่ ตัวใหญ่เนี่ยได้ครับ ใส่ตัว2หุ่นได้ แล้วก็จะมีบานพับประตู แบบนี้ ซื้อมา คือจะซื้อ จริงๆซื้อแบบอันเล็กมาก็ได้ครับ ก็จะถูกหน่อย ซื้อแบบอันเล็กมา แล้วก็ มาตอกเอาตัวสลักข้าง ในออกครับ แล้วก็ แยกมาเป็น2ชิ้น แบบนี้ ก็จะทำได้2อันคืออันเนี้ยอันหนึ่งก็คือทำตัวฐานได้อันหนึ่งอันนี้ก็ทำได้อันหนึ่ง ซื้อมาแพ็คหนึ่งมันจะมีให้2ชิ้นนะครับก็ทำได้หมด4อัน แต่ว่าที่ผมเลือกมาผมใช้เป็นแบบนี้เพราะว่าเหล็กมันหนากว่า มันจะได้รับน้ำหนักได้ดีกว่า ทีนี้ วิธีการทำนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ ตัวที่ผมทำไว้แล้ว ก็จะเป็นลักษณะ นี้ ก็คือว่า ตอนแรกเลยเราต้องเจาะตัวเขียงเนี่ยก่อนตัวฐานไม้เนี่ยครับ เจาะให้เป็นรูลงไป ปุ๊บทีนี้ให้ตัวเหล็กไอ้เกลียวตลอดเนี่ย มันสามารถลงไปได้ แล้วด้านใต้ด้านใต้เนี่ยครับ จะเป็นเจาะลักษณะนี้เดี๋ยวนะฮะ เป็นลักษณะนี้ คือเจาะรูเพื่อให้สามารถ เอาน็อตตัวเมียเข้าไปด้านในได้ แต่อันนี้ผมเจาะค่อนข้างเละเทะนิดนึง ประมาณนี้ เราก็มาดูด้านบนต่อแล้วก็ เราก็ยึดน็อตตามรูปเมื่อกี้ฮะ ด้านตูด แล้วก็มายึดด้านบนฐาน ก็จะได้เป็นเหล็กแท่งเกลียวตลอดตรงนี้1แท่ง แล้วเราก็เอาไอ้ตัว เหล็กฉากตัวนี้ครับ ซึ่งปกติที่มันให้มาเนี่ย มันจะยัดไม่เข้า นะฮะมันจะยัดไม่ได้ ต้องไป เจาะ เอาสว่านเจาะรูให้ขยายให้มันกว้างขึ้นมาเพื่อที่จะใส่กับเกลียวตลอดตัวนี้ได้ ก็ใส่ไปปุ๊บพอใส่ปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็เอาน็อตตัวเมียนะฮะ ต้องเอาน็อตตัวเมียใส่เข้าไปก่อนแล้วก็เหล็กฉากตัวนี้ใส่ตามลงไป แล้วจะเอาน็อตตัวเมียตัวนี้ใส่ลงมาก็ได้หรือจะเป็นปีกผีเสื้ออย่างนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วผมว่าถ้าเป็นน็อตตัวเมีย ตอนยึดอะเราใช้ไอตัวประแจยึดมันจะแน่นกว่าที่เอามาใช้มือบิดอย่างเงี้ยเฉยๆครับมันจะแน่นไม่เท่ากับใช้ประแจ ก็แล้วแต่ว่าเลือกใช้เอาว่าจะเอาแบบไหน แล้วก็ ตัวบานพับเมื่อกี้ที่เรามาใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะก็คือ บานพับจะยึดกับตัวเหล็กฉากอีกด้านหนึ่ง ซึ่งใช้น็อต ตัวผู้ตัวเมียแบบนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้ฮะ เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็มีแหวนรอง แล้วก็ ด้านหลังก็คือยึดน็อตตัวเมียไว้ด้านหลังเหมือนกัน มันก็จะสามารถเวลาเราปั้นโมเดลเนี่ย เราจะสามารถ adjust ตรง องศาของ แกนนี้ได้คือจะขึ้นลง ได้แล้วก็ตัวนี้ก็คือปรับขึ้นปรับลงได้ แล้วก็พวกแหวนพวกนี้จริงๆถ้าจะให้ดีก็ควรจะใส่ทุกจุดที่เป็นที่มีน็อตตัวเมียนะฮะแต่พอดีผมไม่ได้ใส่เนี่ย เพราะว่าลืม ก็น่าจะใส่ไว้มันจะได้แน่นขึ้น แล้วก็มาที่ตัวนี้ เราก็จะใช้เหล็กเกลียวตลอดเนี่ย ขนาดไอ้ตัวเนี้ย2 หุนตัวเนี้ย3 หุน เอา2 หุนเนี้ยยัดรูเข้ามาตรงนี้เลยที่ตัว บานพับประตู พอยึดมาก็ใส่น็อตตัวเมียหัวท้ายเหมือนเดิม ยึดเพื่อไม่ให้มันขยับไปข้างหน้าข้างหลังได้ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ทีนี้ว่าตอนที่เรายึดกับโมเดลเนี่ย มันก็มีหลายวิธีในการยึดนะครับก็คือ บางคนเขาก็จะ ทำแกนลวด ขึ้นมาเป็น2เส้นแล้วก็จะมีน็อตตัวเมีย ยัดอยู่ตรงกลางระหว่าง2เส้นเนี้ยครับ แล้วเขาก็จะผูกมัดเอาไว้แล้วก็ เอาเกลียวตลอดตัวเนี้ยใส่เข้าไป แต่อันเนี้ยผมไม่ได้ทำแบบนั้น ผมก็จะทำลักษณะเป็นอาจจะเป็น น็อตตัวเมีย2ตัวทิ้งไว้ตรงแถวแถว แกนขาของโมเดลครับที่เราจะปั้น แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ตัวลวดเนี่ย ผูกนิดนึงให้มันพออยู่ตัวแล้วก็จะใช้ epoxy หรือไม่ก็ กาวมหาอุดนะครับ มายึดตัวนี้เอาไว้พอมันแห้งดีมันก็จะ ยึดอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ก็จะค่อนข้างแน่นเหมือนกันแหละถ้าก็ใช้กาวมหาอุดช่วย แล้วก็ยึด ตัวลวดอีกทีหนึ่ง ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามัน ถ้าโมเดลที่มันน้ำหนักมากเนี่ยเส้นแบบประมาณสัก1:4เนี่ยตัวเนี้ย อาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว เพราะว่ามันเนี่ยมันจะงอได้ มันก็จะไม่ค่อย work แต่ถ้าโมเดลขนาด1:6เนี่ยตัวที่มันไม่ได้หนักมากเนี่ย มันก็โอเคอยู่แล้ว คือถ้าเป็นโมเดลที่มันมี pose งานที่เราปั้นถ้ามันมี pose ท่าที่มัน ไม่ได้งออะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอ่ะหรือว่าเป็นท่าตรงๆธรรมดาผมว่าอันเนี้ยโอเค แต่ถ้าเกิด งานที่มันชิ้นหนักๆเนี่ย แล้วมีการงอเข่ามีอะไรอย่างเงี้ยพอน้ำหนักมันลงมาช่วงเข่าตัวเนี้ยมันก็จะดันงานลงมาบางทีมันอาจจะเสียท่าหรือเสีย pose ที่เราทำเอาไว้ตอนแรกอะไรเงี้ยครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้อันนี้ก็เป็น โครงที่ ทำเอาไว้เพื่อที่จะปั้น เจ้าตัวนี้ในขนาด อันนี้จะปั้นเป็นฮัก1:6นะครับ ขนาดมันจะใหญ่กว่า1:6ปกติหน่อยนึงจากปกติที่ มันจะประมาณสูงประมาณ30เซนตัวนี้ก็จะประมาณสัก43เซน โดยประมาณ ตัวใหญ่นิดนึงแต่ถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้ผมว่า ควรจะใช้ เหล็กเกลียวตลอดตัวนี้ฮะให้เป็นขนาด4หุน แล้วก็เหล็กเกลียวตัวนี้ที่ไปยึดกับโมเดลเนี่ยเป็น3หุน ก็จะดีกว่าแต่อันนี้มันเป็น3กับ2 คร่าวๆก็ ประมาณนี้ครับ มีอะไรสงสัยก็โพสต์ถามได้ครับ โอเคสวัสดีครับ